ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผม ชีวิตคนเลี้ยงช้างนะครับ ต้องเสาะแสวงหา หญ้านะครับสวยๆนะครับ นี่ครับผม เป็นหญ้าที่กำลัง สวยๆนะครับเดี๋ยวให้ ยายคนของเราได้เคี้ยวแบบ นิ่มๆปากนะครับ ก็เป็นกอเป็นกอครับเลือกนะครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปกัน ครับก็เป็นอีก หนึ่งวันนะครับที่จะต้องท้องแห้งนะครับผม ทั้งฝนทั้งฟ้านะครับผมช่วงนี้ นะครับ นี่ครับผม ท้องแห้งอีกแล้วคุณแม่จ๋า